สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งกับช่องศรีวิชัยธนบัตรและเหรียญนะคะ วันนี้เรามีธนบัตรชนิดราคา 1 บาท เป็นธนบัตรแบบ 9 รุ่นที่ 2 นะคะ ในรัชกาลที่ 9 พิมพ์ที่บริษัทโทมัสเดลารูประเทศอังกฤษนะคะ ธนบัตรฉบับนี้ประกาศออกใช้วันที่ 19 เมษายน 2495 ค่ะ สำหรับลักษณะของธนบัตรรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงเครื่องแบบจักรี และภาพพระสมุทรเจดีย์นะคะ มีตัวอักษรเลขหมวดและเลขหมายเป็นสีดำนะคะ แตกต่างจากธนบัตรแบบ 9 รุ่นที่ 1 ค่ะสำหรับตอนกลางนะคะ ตั้งแต่จนริมขอบล่างโรยด้วยเส้นไหมสีแดงและน้ำเงิน ส่วนด้านหลังจะมีรูปพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ เราจะเห็นว่าลายน้ำนะคะจะมีรูปพานรัฐธรรมนูญอยู่นะคะ ในส่วนของด้านล่างธนบัตรนะคะ จะมีโทษระบุไว้ด้วยนะคะว่า โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตั้งแต่ 10 ปีถึงตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 10,000 บาท หรือ 10 เท่า ราคาธนบัตรปลอมแล้วแต่จำนวนไหนจะมากกว่ากันค่ะ อันนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นนักสะสมเขาก็จะทราบนะคะว่าโทษแบบนี้นะเราเรียกว่าโทษเล็กนะคะ ส่วนจะมีโทษอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นโทษเราเรียกว่าโทษใหญ่ โทษใหญ่ก็คือว่าเขาจะเขียนว่าโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูง 20 ปีและปรับอย่างสูง 40,000 บาท สำหรับราคาซื้อขายในร้านค้าออนไลน์นะคะ เรายังสามารถหาซื้อได้ ในราคาประมาณ 600 บาทนะคะ ก็เป็นมูลค่าที่สูงกว่ามูลค่าของธนบัตรอย่างมากนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาธนบัตรจะขึ้นอยู่กับสภาพธนบัตร หมายเลขธนบัตร ลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สภาพเศรษฐกิจนะคะ การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย แล้วก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ